เลยนะเว้ย อยู่ดีๆยาโนส้มทองหายไป หรือว่าไปไหนที่ไหนได้อยู่ในท้อง ทำไมเธอไม่นอน ไอ้เชือน้อย ดูดูผมแม่กระจุยกระจายหมด จัดการเลยทอง ตับเลยไม่ยอมหลับยอมนอน ตับเลย พูดอะ ว่าได้ที่ไหนเนี่ย ฮะ คนขายบอกว่าได้ไปไม่ผิดหวัง คนขายเลยนะ คนขายบอกว่าได้ไปไม่ผิดหวัง ตัวเนี้ย ดื้อ ดื้อติงติง